คุงและเจมส์กับภารกิจสุดฮา แล้ว เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นในการปฏิบัติภารกิจเมื่อครั้งที่แล้ว และนั่นก็คือ กระเป๋าใบเก่งเกิดฉีกขาดซะแล้ว และวันนี้นะปังคุง ฉันมี กระเป๋าใบใหม่มาให้ปังคุงด้วย และปังคุงก็ได้รับกระเป๋าใบใหม่จากคุณมิยาซาวะ ลองคาดดูสิโอ้โห ดูดีกว่าใบเก่าซะอีก นี่แหละเยี่ยมเลยกระเป๋าใบใหม่ถูกใจใช่ไหมล่ะ ดีใจด้วยนะปังคุง ครั้งนี้ได้กระเป๋าใบใหม่มาแล้วและจากนั้นก็ต้องไปปฏิบัติภารกิจให้กับนกแก้วมาริโมจังเพื่อนซีของปังคุงเรื่องของเรื่องก็คืออาหารของมาริโมจังหมดซะแล้ว ปังคุงจึงต้องไปที่ร้าน pet shop เพื่อไปซื้ออาหารนกแก้วมาให้ ภารกิจในครั้งนี้ชื่อว่าไปซื้ออาหารนกแก้ว อ้าวและก็ถึงเวลาออกเดินทาง เส้นทางที่จะต้องเดินทางในครั้งนี้จะผ่านร้านค้าต่างๆไปจนถึงร้าน pet shop ที่ทั้งคู่เคยไปซื้ออาหารให้เจมส์มาหลายครั้งแล้ว และที่จะให้ไปซื้อก็คือนี่ไง ดูดีๆนะนี่นะจะต้องมีรูปนกแก้วแบบนี้ด้วยเข้าใจนะ และครั้งนี้คุณมิยาซาวะก็จะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ปังคุงด้วย และในครั้งนี้ก็จะมีเงินค่าขนมให้ด้วย นี่ไงล่ะ เศษตังค์ทั้งหมดนี่ถือเป็นค่าจ้างของปังคุงก็แล้วกันนะจะซื้ออะไรก็ได้ ตามใจชอบเลย วันนี้คุณมิยาซาวะใจดี ให้เงินค่าขนมให้ปังคุงไปซื้ออะไรก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ออกเดินทางกันได้เลย แสนรื่นเริงใจที่ได้กระเป๋าใบใหม่ปังคุงกับเจมส์ออกเดินทางกันอย่างเริงรื่น ส่วนคุณมิยาซาวะก็เฝ้ามองตามหลังด้วยความที่ยังอดห่วงไม่ได้ สงสัยจะดีใจที่ได้ค่าขนมวันนี้ปังคุงดูจะรื่นเริงผิดปกติแถมยังเดินตรงไปตามเส้นทางไม่มีวอกแวกไปไหนปังคุงกับเจมส์เดินทางมุ่งหน้าไปยังร้าน pet shop ด้วยความเบิกบานใจ แต่ว่า ทั้งคู่มาเจอร้านทาโกยากิเข้าแล้ว ใช่ ใช่แล้วต้องรีบไปทำธุระให้เสร็จซะก่อนต้องอย่างนี้สิปังคุง แต่ว่า ทั้งคู่หยุดชะงักอีกแล้วหน้าร้านผลไม้ สงสัยว่าปังคุงคงชักลังเลอยากจะแวะใช้เงินค่าขนมก่อนจะไปทำธุระซะแล้ว ใช่ใช่จะใช้เงินรางวัลก็ได้ก็ต้องทำธุระให้เสร็จซะก่อนสิ แน่นอนว่าคุณมิยาสาวะได้มาแจ้งให้ทางร้านทราบไว้ล่วงหน้าแล้ว ปกติเจมส์ต้องรออยู่หน้าร้านแต่ครั้งนี้เป็นร้านเพชรช็อปเจมส์จึงมีสิทธิ์เข้าไปในร้านได้ และในร้านนี้ก็มีสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงมากมาย และหนึ่งในจำนวนนั้นที่ปังคุงต้องซื้อกลับไปก็คืออาหารนกแก้วที่อยู่ตรงมุมอาหารนกแต่ว่าตรงมุมนั้นก็มีอาหารนกให้เลือกมากมายมาลุ้นกันว่าปังคุงจะเลือกได้ถูกจะเลือกอาหารนกแก้วคือถุงที่มีรูปนกแก้วได้ถูกต้องหรือไม่ ปังคุงกับเจมส์เดินวนรอบๆร้านเพื่อมองหาอาหารนกแก้ว และจากนั้น ปังคุงกับเจมส์ก็มาหยุดอยู่ตรงมุมลูกสุนัข บรรดาลูกสุนัขในกรงต่างก็แตกตื่นเมื่อเจอกับลูกค้าแปลกหน้า และจากนั้นเจมส์ก็ชักจะสนใจบ้างแล้ว คราวนี้ทั้งคู่มาที่กรงน้องเหมียวกันบ้าง เจอกับลูกค้าหน้าแปลกทุกคนเลยแตกตื่นกันใหญ่ อ้าวคราวนี้ปังคุงแวะมาที่มุมตู้ปลาบ้างแล้ว ปังคุงชักสนใจปลาทองเข้าให้แล้ว เอา ปังคุงจะทำอะไรนะ อย่านะไม่ได้นะอย่าล้วงมือลงไป โธ่เอ้ยทำไมถึงได้ซนอย่างนี้นะ ปังคุงถึงจะน่าตื่นตาตื่นใจก็เถอะแต่รีบๆหาอาหารนกแก้วให้เจอก่อนเถอะ และปังคุงก็หันมาเห็นมุมขายแปรงหวีขนสุนัขเข้าแล้ว
อะหวีให้ขนสลวยสวยเก๋ไปเลย ดูดีขึ้นเยอะ
อ้าวปังคุงเอามาหวีตัวเองทำไม ปังคุงเลิกทะเลถลายได้แล้วรีบๆหาอาหารนกแก้วให้เจอสิและตอนนั้นเอง สงสัยว่าเจมส์จะเจอแล้วล่ะแต่ที่ไหนได้ เจมส์นี่มันของสุนัขไม่ใช่เหรอ และช่างบังเอิญจริงๆและก็มาเจอมุมขายอาหารนกจนได้ นั่นแหละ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 นั่นไงอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนั่นแหละหาให้เจอนะปังคุงนั่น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  ปังคุงเจอแล้วล่ะ แต่ว่าอาหารนกก็มีหลายแบบซะด้วย แล้วจะเลือกถูกถุงไหม ดูดีๆสิเอาที่มีรูปนกแก้วอย่าเพิ่งสับสนสิปังคุง สงสัยปังคุงชักจะสับสนเข้าแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงข้างๆต่างหากเราไม่ใช่ไม่ใช่ถุงนี้ โถไม่ใช่ดึงลงมาทำไม อ่ะลองดูอีกที นั่นแหละนั่นแหละใช่แล้วใช่เลยนั่นแหละถุงนั่นแหละถุงนั่นแหละ เอาลงมาเลยปังคุง นั่นแหละนั่นแหละเอาถุงนั้นกลับขึ้นไปเก็บที่เดิมด้วย ดีมาก เอาวางไว้ให้เรียบร้อย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถุงข้างๆนั่นแหละเอาจะไปไหน นั่นแหละถุงนั่นแหละใช่เลย เก่งมากปังคุงและก็หยิบอาหารนกแก้วมาได้แล้วเอาทีนี้ก็รีบไปจ่ายเงินได้
เชิญเลยค่ะ ค่ะ ทั้งหมดก็500 เยนนะคะ เออ อารับมา1,000นะคะ สักครู่นะคะ ค่ะ นี่ของนะคะ
และก็ได้อาหารนกแก้วมาเรียบร้อย และจากนั้น
นี่เงินทอน500 เยนค่ะ
ปังคุงได้รับเงินทอนมาจากพนักงานที่ร้านได้เหรียญ500 เยน และแล้ว เศษตังค์ทั้งหมดนี่ถือเป็นค่าจ้างของปังคุงก็แล้วกันนะ ใช่แล้ว นี่ก็คือเงินค่าขนมครั้งแรกของปังคุง ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วและปังคุงก็ได้ค่าขนมมาด้วย แล้วปังคุงจะเอาไปซื้ออะไรเอ่ย